สวัสดีครับทุกๆคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงหลอนตามสั่ง อยู่กับผมครับ nuenglc เรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้ที่ผมจะเล่าให้กับทุกคนได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนี้นะครับ เป็นเรื่องสยองขวัญที่เกิดขึ้นในหอพักนักศึกษา ใกล้กับมหาลัยชื่อดัง ย่านบางโฉลงครับ เรื่องราวเรื่องนี้ที่ผมจะเล่าให้ฟังต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในหอพักแห่งหนึ่ง ผมขออนุญาตที่จะไม่เอ่ยชื่อแล้วก็ไม่เอ่ยลักษณะของหอพักแห่งนี้นะครับเอาเป็นว่าน้องๆที่เรียนอยู่มหาลัยนั้นเนี่ยถ้าเกิดรู้นะครับว่าเป็นหอไหน อย่าคอมเมนต์ชื่อหอนั้นใต้คลิปนี้นะครับห้ามคอมเมนต์ชื่อหอกันโดยเด็ดขาดรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังนี้ต้องบอกก่อนเลยครับว่าจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีด้วยเพราะว่าเรื่องราวในวันนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งครับ ผมขอใช้นามสมมุติว่าคุณเอกได้เล่าให้ผมฟังครับว่าเขามีเรื่องราวเรื่องหนึ่งครับที่มันเกิดขึ้นเมื่อปี 2560 กับการไปเรียนอยู่ที่มหาลัยแห่งนี้ด้วยความที่ว่ามาต่างถิ่นต่างที่ครับ เขาก็เลยจำเป็นที่ต้องมาหาหอพักอยู่ละแวกนั้น มหาลัยที่เขาเรียนเนี่ยก็เป็นมหาลัยชื่อดังครับย่านบางโฉลงมหาลัยนี้เนี่ยติดกับถนนบางนาตราดเป็นมหาลัยที่ใหญ่โตครับในย่านนี้เขาเองก็มาหาหอพักอยู่ในละแวกนั้นนั่นแหละครับจนกระทั่งได้ไปเจอหอหอหนึ่ง หอนี้เนี่ยก็ไม่ได้ใหม่หรือว่าเก่าอะไรมากมายครับอีกอย่างหนึ่งนักศึกษาอยู่กันเยอะด้วยความที่ว่ามันใกล้กับรั้วมหาวิทยาลัยมันก็ดีครับกับการเดินทางตั้งแต่วันแรกที่มาอยู่ก็ปกติดีครับนอนหลับสบายตื่นเช้ามาก็ปกติกลางค่ำกลางคืนก็ไม่ได้ยินเสียงหรือเห็นผีหรือรู้สึกอะไรแปลกๆเกี่ยวกับหอพักหอนี้ จนกระทั่งมันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งครับเรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์จุดชนวนที่ทำให้เขานั้นพบเจอเรื่องราวแปลกๆนั่นก็คือวันนั้นเนี่ยเขาปวดฉี่มากครับมันปวดจนอั้นจะไม่ไหวแล้วจึงรีบเดินไปที่หลังหอแล้วก็ปัสสาวะลงบนพื้นตรงนั้นเนี่ยมันเป็นข้างกำแพงหลังหอพอดีก็ไม่ได้ยกมือไหว้เจ้าที่อะไรหรอกครับมันปวดจนจะไม่ไหวจริงๆก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเพราะว่าอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วไม่เคยเจอไม่เคยพบเห็นผีหรืออะไรมาก่อนเลยด้วยซ้ำ หลังจากยิงกระต่ายทำธุระอะไรเสร็จตรงนี้ก็รีบรูดซิปกางเกงแล้วก็รีบเดินออกมาจากจุดนั้นทันที พอตกเย็นครับวันนี้มันมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าไอ้บอย บอยเนี่ยมันทักมาหาทาง Facebook ครับมันบอกว่าวันนี้จะมาที่หอนะ แต่ว่าบังเอิญครับเขาเนี่ยมีอาการง่วงนอน ในระหว่างที่รอบอยมานี้ครับเขาก็เผลอนอนรอไป หลับไปตั้งแต่ช่วง 5 โมงกว่าๆสะดุ้งตื่นมาอีกทีหนึ่งครับช่วงประมาณ 2 ทุ่ม ตอนนั้นตื่นมาเนี่ยก็พลิกตัวพลิกไปพลิกมาครับ ได้ยินเสียงคน เหมือนเป็นเสียงใครบางคนเนี่ยปีนหอขึ้นมาจากฝั่งหน้าต่างตรงฝั่งระเบียงนั้นซึ่งปกติแล้วเพื่อนคนนี้นะครับไอ้บอยเนี่ยมันชอบจะปีนขึ้นมาตรงระเบียงหอเพราะว่าประตูดีๆเนี่ยมันไม่ชอบเข้าครับมันชอบทำอะไรให้แปลกใจอยู่ตลอดเวลาเขาก็ไม่ได้เอะใจหรอกครับได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กดังมาจากตรงระเบียง ก็คิดว่าเป็นไอ้บอยครับสงสัยเพื่อนมันปีนขึ้นมาอีกแล้วมันคงจะมาถึงแล้วล่ะมั้งปกติบอยมาเนี่ยมันก็จะปีนเข้าตรงระเบียงเสร็จปุ๊บมันก็จะเดินเข้ามาทางประตูหลัง แต่วันนี้มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งครับเขาเองเนี่ยก็นอนดูว่าไอ้บอยมันจะเข้ามาตอนไหนตอนนั้นเนี่ยก็พลิกตัวไปพลิกตัวมาก็มองดูครับมองดูคิดว่าไอ้บอยมันคงจะเข้ามาละมั้งเพราะว่ามันมีเงาตะคุ่มตะคุ่มเนี่ยค่อยๆปีนขึ้นมาตรงระเบียงเขาก็คิดว่าเป็นเงาของบอยครับก็เลยยังนอนอยู่บนเตียงอยู่สักพักหนึ่งเขาก็ได้ยินเสียงเป็นเสียงเย็นจะเยือกครับเรียกชื่อเขาเป็นเสียงเรียกยาวๆเรียกว่าเอก เอก เปิดประตูให้กูหน่อยเอกแต่ด้วยความที่ว่าเขาเนี่ยอยากจะแกล้งเพื่อนครับอยากจะแกล้งไอ้บอยว่าประตูดีๆทำไมมึงไม่เข้ามามึงมาปีนขึ้นมาทำไม ก็เลยแกล้งเป็นเงียบครับแล้วก็ไม่ได้ตอบอะไรแต่บอยนี่แหละครับยังคงเรียกชื่อเขาไม่หยุดยังคงเรียกชื่อเขาด้วยน้ำเสียงที่เย็นชายังเรียกเหมือนเดิมซ้ำๆครับว่าเอกเปิดประตูให้กูหน่อยเอก เขาเนี่ยเห็นแล้วครับว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยมันยืนอยู่ตรงระเบียงนั้นด้วยความที่ว่าหลังห้องเนี่ยมันเป็นหน้าต่างแบบบานเลื่อนครับกระจกเนี่ยใสแต่เขาไม่ได้เปิดไฟหลังห้องแล้วก็ไม่ได้เปิดไฟในห้องครับเพราะว่าเขาเนี่ยนอนหลับตั้งแต่ตอนเย็นแล้วตั้งแต่ยังมีแสงพระอาทิตย์จนตอนนี้เนี่ยแสงพระอาทิตย์ได้ลับหายไป ห้องทั้งห้องเนี่ยมืดมีเพียงแต่แสงสว่างจากข้างนอกครับที่ส่องเข้ามาภายในห้องเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มดำๆยืนอยู่เห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของบอยเนี่ยยืนอยู่ตรงระเบียง เขาก็เลยเงียบครับแกล้งเงียบไปแต่เหมือนกับว่าบอยเนี่ยยังคงตะโกนไม่หยุดครับยังคงบอกอยู่ว่าเอกมึงเปิดประตูเปิดประตู เขาเนี่ยรำคาญมากครับอีกอย่างหนึ่งคือกลัวห้องข้างๆเนี่ยจะมาด่าครับว่าทำไมไม่ยอมเปิดประตูให้เพื่อนมันเข้ามาจะเรียกอะไรนักหนาคนจะหลับจะนอนในระหว่างที่เขากำลังนอนอยู่บนเตียงนี่แหละครับเขาก็เห็นแล้วว่ามีเงาของเพื่อนเนี่ยยืนอยู่ตรงนั้น ก็เลยตอบมันไปครับว่าเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยกูจะนอน ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ใช้คำหยาบแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคุณเอกได้พูดไปแบบนี้จริงๆพอพูดไปแบบนี้ปุ๊บ ไอ้บอยที่ยืนอยู่ตรงระเบียงนี้ครับมันก็จ่อยไปเลย มันหยุดพูดไปแป๊บหนึ่งครับ หลังจากนั้นมันก็ค่อยๆนั่งยองๆจากที่มันยืนอยู่ตรงระเบียงเนี่ยอยู่ดีๆมันก็นั่งลงครับเขาก็เห็นแล้วล่ะครับว่าเงานั้นเนี่ยมันนั่งลงนั่งคุกเข่าลง พอมันนั่งลงปุ๊บมันยังไม่หยุดพูดครับ มันยังคงพูดเหมือนเดิมครับว่าเอกเปิดประตูให้กูหน่อยกูขอร้องกูขอร้องแล้วเพื่อนเปิดประตูให้กูหน่อย แต่ด้วยความที่เขารู้สึกรำคาญจากเดิมจากที่มันยืนพูดอยู่แล้วเนี่ยรำคาญมากครับจากที่แรกว่าจะไปเปิดให้มันเนี่ยตอนนี้ไม่อยากเปิดแล้วครับรู้สึกหงุดหงิดมันจะแกล้งอะไรนักหนาคราวนี้ครับคุณบอยก็ทำเป็นเหมือนกับว่าหันหน้าหนีแล้วก็หลับต่อครับแต่ว่าไม่ได้หลับจริงนะครับแกล้งเพื่อนมัน สักพักหนึ่งครับจากไอเสียงได้ยินว่าเอเปิดประตูหน่อยเปิดประตูให้กูหน่อย มันเงียบไปแล้วก็เป็นเสียงเสียงหนึ่งครับดังขึ้นเป็นเสียงของใครบางคนที่กระโดดจากนอกระเบียงลงไปที่พื้นข้างล่างครับเสียงดังตึบ ตอนนั้นเนี่ยเขาตกใจมากครับเพราะว่าเสียงนี้นี่มันดังจริงๆเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างหนักๆตกลงบนพื้นจากที่สูงตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจครับคิดว่าคงจะมีใครทำของตกจากชั้นบนลงมาเป็นของหนักๆตกลงมาจากที่สูงแล้วเสียงเรียกว่าเอกเปิดประตูให้หน่อยประตูหน่อยเนี่ยมันก็หายไป เขาก็คิดในใจเขาว่าสงสัยบอยมันคงจะหนีกลับบ้านไปแล้วมั้ง มันคงจะงอนแล้วผ่านไปประมาณ20นาทีครับเสียงนี้มันก็เงียบไปจริงๆครับไม่มีเสียงเรียกว่าเอกเปิดประตูอะไรกูละ เขาก็เลยตัดสินใจครับพิมพ์ไปหาไอ้บอยเขาว่าเอ้ยบอย มึงกลับมาเถอะกูขอโทษกูไม่ได้เปิดประตูให้มึงเมื่อกี้กูง่วงจริงว่ะเพื่อนกูยังนอนไม่เต็มอิ่มเมื่อกี้คราวนี้ครับเขาก็พิมพ์ไปปุ๊บแล้วก็รอบอยอ่านปรากฏว่าบอยก็อ่านครับอ่านเสร็จปุ๊บบอยมันไม่ตอบครับเขาก็คิดในใจครับว่าสงสัยบอยจะโกรธจริงๆหรอมั้งที่ไม่ยอมเปิดประตูให้มันคิดว่าคงจะโกรธแหละที่ว่าเราไม่สนใจเพื่อนเพื่อนอุตส่าห์ปีนขึ้นมาจากด้านหลังเขาก็พิมพ์ไปต่อครับว่าเออบอยกูโทษทีมึงกูแกล้งมึงเฉยๆมึงมาแกล้งหลอกผีอะไรกูกูกลัวเว้ยกูอย่างนู้นอย่างนี้บอยก็อ่านครับอ่าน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 พิมพ์ไปกี่แชทเนี่ยก็หนักขวาทั้งหมดบอยอ่านแต่ไม่ตอบครับพอบอยไม่ตอบปุ๊บเขาก็คิดในใจแล้วว่าโอ้ยไอ้บอยแม่งโกรธเราแน่นอนไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเรียนเดี๋ยวค่อยไปง้อมัน พอเช้ามาครับเขาก็ไปเรียนตามปกติ มิ้นเนี่ยเป็นทอมคนหนึ่งครับที่สนิทกับเขามากมิ้นจะเดินมาจากหอมารับเขาทุกเช้าเลยครับวันนั้นเนี่ยที่มิ้นมาถึงที่หอตอนเช้านี่ครับมิ้นก็บอกว่าเฮ้ยเอกทักไปหาบอยหน่อยดิไม่รู้ว่าวันนี้มันจะมาเรียนไหม ด้วยความที่ว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาก็ทักไปหาบอยแล้วครับแล้วก็บอกมิ้นว่ามิ้นทักไปเองเลยไอ้บอยมันน่าจะโกรธเราอยู่ว่ะเมื่อวานเราทักไปหามันมันอ่านแต่มันไม่ยอมตอบมิ้นก็งงเขาว่าโกรธอะไรกันสองคนนี้เพราะว่าปกติเนี่ยสนิทกันมากครับไม่น่าจะมีเรื่องอะไรต้องทะเลาะกันได้ระหว่างเอกกับบอยเขาก็เลยบอกมิ้นว่ามิ้นทักไปเลยนะมิ้นอยากคุยอะไรกับบอยมิ้นทักไปเลย ปรากฏว่ามิ้นก็ทักไปครับมิ้นพิมพ์ไปเลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด บอยอ่านแล้วก็ตอบ เขาก็งงเขาว่าทำไมบอยมันตอบมิ้นวะทำไมไม่ตอบเขาเขาพิมพ์ไปเยอะมากแต่ทำไมบอยไม่ยอมตอบเลยก็ไม่ได้คิดสนใจอะไรมันมากมายครับคิดว่าเดี๋ยวไงก็เจอมันอยู่ดีเดี๋ยวเราค่อยไปถามมันดีกว่าว่าบอยมึงงอนกูเหรอเมื่อวานที่กูไม่ได้เปิดประตูให้ ทั้งสองคนเนี่ยก็พากันเดินมาถึงที่มหาลัยครับแล้วก็มาเจอบอยก็นั่งคุยกันตามประสากลุ่มเพื่อนนี่แหละครับ คุยกันไปคุยกันมาเขาก็ดูท่าทีของบอยครับมันดูแปลกๆเหมือนกับว่าบอยเนี่ยจะพยายามไม่สบตาเขาครับคล้ายๆกับว่ามันเหมือนกับจะงอนอะไรเขาบางอย่างหรือเปล่าเขาก็เลยถามบอยเขาว่าบอยมึงโกรธอะไรกู บอยเนี่ยมันตอบกลับมาครับว่าเอก กูถามอะไรมึงอย่างหนึ่งได้ปะวะ ที่มึงทักมาขอโทษกูเนี่ย มึงขอโทษกูทำไมวะ กูไม่ได้ไปหามึงเลยนะเว้ยเมื่อวานกูเล่นบอลที่สนามเนี่ยกูงงเลยอยู่ดีมึงทักมาขอโทษกูทำไม เขาก็คิดว่าไอ้บอยมันอำแล้วละมั้ง ก็เลยตอบกลับมันไปว่าถ้าไม่ใช่มึงแล้วจะเป็นใคร กูไม่เชื่อมึงหรอกมึงอย่ามาอำกู บอยมันก็บอกว่ากูพูดจริงๆถ้ายังไม่เชื่อมึงลองถามคนที่สนามบอลดูก็ได้กูเตะบอลอยู่นี่ตั้งแต่ 4 โมงเย็นแล้วทีแรกกูกะว่าจะไปหามึงนั่นแหละแต่เผอิญกูเตะบอลแล้วเนื้อตัวเหม็นแล้วกูไม่ได้เอาชุดมาก็เลยต้องกลับบ้านว่ะเพื่อน หลังจากนั้นครับเขาเองเนี่ยไม่เชื่อครับไม่เชื่อว่าบอยพูดจริง ก็เลยลองทักไปหาคนที่สนามครับก็คือเป็นกลุ่มเพื่อนเนี่ยที่เตะบอลด้วยกันทักไปหามาเลยครับว่าเฮ้ยเมื่อวานเนี่ยไอ้บอยมันมาเตะสนามจริงหรือเปล่าวะมันมาเตะบอลจริงไหมคนที่สนามก็ตอบมากลับเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าเมื่อวานเนี่ยบอยมันเตะอยู่กับพวกเขาจริงๆเตะตั้งแต่4 โมงยัน 2 ทุ่มกว่าๆเขาก็คิดในใจครับว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงวะเพราะเมื่อวานที่เจอบอยเนี่ยเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเป็นไปไม่ได้เลยครับที่บอยเนี่ยมันจะแยกร่างออกมาได้ในตอนนั้นเขาเนี่ยขนลุกซู่ขึ้นมาเลยครับตอนนั้นเนี่ยหน้าซีดมากมันกลัวครับไอ้มิ้นเนี่ยมันก็ด้วยความที่ว่าปากไม่ดีครับมันก็เลยบอกว่าสงสัยมึงโดนแล้วแหละไอ้เอกมึงไปทำอะไรไม่ดีเอาไว้ เขาก็พยายามนึกครับว่าทำอะไรไม่ดีวะหอนี้แม่งกูอยู่มาตั้งนานไม่เคยเจออะไรไม่เคยเจอผีเลยนึกไปนึกมาครับทีแรกนึกไปถึงว่ามีคนทำของใส่หรือเปล่าหรือเราไปพูดท้าทายอะไรผีสางไว้ มันนึกดูดีๆแล้วครับเราก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลยแต่ก็มีอยู่เรื่องนึงครับที่เขาเผลอทำไปนั่นก็คือการไปฉี่ตรงหลังตึกแล้วไม่ได้บอกเจ้าที่เจ้าทางไม่ได้ไหว้เจ้าที่นั่นแหละครับมันคือสิ่งเดียวที่เขาจำได้ครับว่านี่น่าจะเป็นสาเหตุที่เขาพบเจอเรื่องหลอนๆในวันนั้นพอเรียนจบในวันนี้ครับเขาเองเนี่ยไม่กล้ากลับขึ้นไปนอนบนห้องของตัวเองอีกเลย มิ้นกับบอยเนี่ยก็เลยพาเขาขับรถเล่นครับขับไปอยู่ตรงซอยถนนยาวๆข้างๆมหาวิทยาลัยนั่นแหละครับขับไปเรื่อยขับไปนู่นไปนี่ครับขับกันไปจนดึกจนดื่นเลยไปไปมาๆยังไงไม่รู้ครับ ทั้ง3คนนี้ดันหลงหาทางออกไม่เจอครับพยายามที่จะหาทางออกแล้วแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับเถียงกันอยู่ในรถครับว่าเมื่อกี้มึงเลี้ยวมาทางนี้ไอ้บอยก็บอกเฮ้ยกูเลี้ยวมาทางนู้นมันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เถียงกันอยู่จน3คนนี้ครับเริ่มที่จะแตกคอกันไม่รู้เหมือนกันครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนรู้แค่ว่าตอนนี้เข้ามาเนี่ยสองข้างทางมันมีแต่บ่อปลาหลังจากนั้นครับเขาก็ขับวนอยู่นี่หลายชั่วโมงเลยขับไปเจอบ้านหลังหนึ่งครับเป็นบ้านของชาวบ้านคนหนึ่งน่าจะเป็นเจ้าของบ่อปลาครับแล้วก็ถามเขาว่าพอดีผมหลงเข้ามากันผมต้องไปทางไหนออกไง โชคดีครับที่เจ้าของบ่อปลาเนี่ยแกบอกทางถูกครับแกก็เลยบอกว่าเราออกไปตรงนู้นตรงนี้เดี๋ยวผ่านไปปุ๊บเลี้ยวซ้ายออกไปเลยไปเจอกับซุ้มวัดผ่านซุ้มวัดไปเดี๋ยวก็เจอถนนใหญ่แล้วเขาก็ขับตามไปครับตามที่เจ้าของบ่อปลานี้บอกจนกระทั่งมาถึงถนนใหญ่แล้วก็กลับไปที่หอกันได้ครับกลับไปถึงที่หอตอนนั้นเนี่ยเป็นเวลาประมาณเกือบจะตี 3แล้วพอมาถึงหอแต่ละคนครับก็พากันแยกย้ายกลับบ้านกันไปมิ้นเนี่ยก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมตัวมารับเขาแต่เช้าบอยก็กลับบ้านไปไปนอนเตรียมตัวที่จะไปเรียนส่วนเขาเองครับ แม้ว่าเพื่อนจะพาไปขับรถเล่นแล้วก็ตามในใจมันก็ยังคงคิดอยู่ครับว่า นี่เราต้องขึ้นไปบนหอจริงๆเหรอวะ ระหว่างที่จะเดินขึ้นไปบนหอนี้ก็กั้นใจครับ นึกถึงบทสวดนึกถึงคาถานึกถึงหลวงปู่ครูบาอาจารย์ค่อยๆภาวนาจิตครับเดินไปก็พุทโธพุทโธไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้ตัวเองนั้นมันคิดถึงเรื่องเมื่อวานครับ พุทโธพุทโธไปจนกระทั่งถึงหน้าห้องตัวเอง หลังจากนั้นก็ไขกุญแจ เปิดประตูเข้าไปในห้องครับเปิดไปปุ๊บรีบปิดประตูล็อกประตูทันทีครับแล้วก็เดินไปปิดผ้าม่านทุกบานให้ในห้องเนี่ยมีเพียงแค่ตัวเขาอยู่ไม่เห็นแสงไม่เห็นอะไรจากภายนอกเลยหลังจากนั้นก็บอกตัวเองตลอดเลยครับว่ากูจะนอนไม่ได้กูจะนอนไม่ได้กูห้ามนอนนะกูห้ามนอนแข็งตาไว้แข็งตาไว้ ก็พยายามเล่นโทรศัพท์ครับเล่นไปนู่นนี่นั่นตี 4ก็แล้วตี 4:10 นาทีอยู่ดีๆมันเคลิ้มครับมันเคลิ้มหลับไป เผลอหลับไปตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันมีเหมือนกับเส้นผมยาวๆครับมาสะกิดที่ตาเขาแบบมาปัดปัดอารมณ์คล้ายๆกับว่าคนเอาพู่กันเนี่ยมาถูๆอย่างนี้พอเขารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างมาสะกิดครับเขาก็สะดุ้งตื่นลืมตาขึ้นมาพอลืมตาขึ้นมาครับเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับนั่งบีบคอเขาอยู่แบบบีบ แบบ เอามือเนี่ยบีบคอไว้จนเขาเนี่ยแทบจะหายใจไม่ออกเลยครับเขาเนี่ยมองไม่เห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นครับเพราะว่าผมของเธอเนี่ยมันยาวปิดเอาไว้อยู่ตอนนี้เขาทำอะไรไม่ถูกจริงๆครับเพราะว่าโดนผู้หญิงคนนี้บีบคอเอาไว้จะพูดเนี่ยก็พูดออกเสียงไม่ได้ครับเหมือนกับเสียงมันอยู่ในลำคอพยายามพูดเท่าไหร่ก็พูดไม่ออกครับตอนนั้นก็ทำได้เพียงแต่ท่องนะโม3จบท่องไปเรื่อยๆท่องไปเรื่อยๆมันก็ไม่หายครับไม่มีทางเลือกอื่นแล้วอยู่ดีๆครับเขาก็นึกถึงคำพูดของพี่สาวเป็นพี่สาวของแฟนครับพูดถึงว่าถ้าโดนผีอำมึงอย่าสวดมนต์อย่าไล่เขาให้แช่งไปเลยแช่งผีตนนั้นแหละแช่งไปเลยเดี๋ยวมันจะหายไปเขาก็เลยพูดครับพูดในใจครับว่ากูขอสาปแช่งมึงกูขอสาปแช่งมึงให้ไม่ไปผุดไปเกิดเขาพูดอยู่แค่นี้ครับพูดซ้ำไปซ้ำมาพูดซ้ำไปซ้ำมาซ้ำมาซ้ำไปอยู่งี้ อยู่ดีๆผู้หญิงคนนี้ก็ปล่อยมือครับปล่อยมือแล้วค่อยๆลุกออกจากตัวเขาหลังจากนั้นครับผู้หญิงคนนี้ค่อยๆถอยหลังถอยหลังถอยหลังแล้วก็หายเข้าไปตรงหลังผ้าม่านตอนนี้เขารู้สึกตื่นเต้นมากครับเหงื่อนี่ออกเต็มตัวนึกในใจครับว่านี่ทำไมเราซวยขนาดนี้วะเมื่อวานก็เจอวันนี้ก็เจอวันนี้มันโคตรหนักเลยดูเวลาครับตอนนี้เวลา ตี 55 นาทีรีบลุกไปอาบน้ำล้างหน้าแต่งตัวลงไปรอมิ้นตั้งแต่ตี 5กว่าๆนี้เลยครับไปอยู่ข้างล่างหอน่าจะดีกว่าพอลงไปถึงครับเห็นเจ๊เจ้าของหอเนี่ยก็ยืนอยู่พอดีเขาเลยตัดสินใจเล่าให้กับเจ๊ฟังครับว่าเจ๊ เจ๊รู้ไหมครับผมเจออะไรเขาก็เล่าให้ฟังแล้วครับว่าเจ๊เนี่ยผมเจออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมาเจ้าของหอเนี่ยตอบกับเขาครับว่าไอ้หนุ่มเอ็งเล่นยาหรือเปล่าเนี่ยเอ็งเมายาหรือเปล่าเขาโมโหมากครับโมโหมากที่พยายามจะเล่าทุกอย่างให้กับเจ๊ฟังแต่เจ๊เนี่ยมาบอกเขาว่าเขาเมายา ในใจก็คิดว่าไม่เชื่อก็ไม่เชื่อด้วยความที่ว่าเจ๊เจ้าของหอเนี่ยครับแกเป็นคนจีนแกก็คงไม่ได้มีความเชื่ออะไรแบบนี้แต่สิ่งที่คุณเอกนั้นคิดว่าทุกอย่างเหตุการณ์ที่เจอเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางครับเจ้าที่น่าจะมาเตือนเขาว่าคราวหลังอย่าทำอะไรแบบนี้อีกหลังจากนั้นครับเขาก็ไปขอขมาอะไรว่าถ้าเกิดทำอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอยู่ที่นี่มาประมาณปีหนึ่งครับหลังจากนั้นก็ไม่ได้พบเจออะไรมีได้ยินเสียงก๊อกแก๊กๆบ้างบางครั้งแต่ก็ไม่ได้หนักเท่ากับครั้งก่อนแล้วจนอยู่มาวันหนึ่งครับ จำได้ดีเลยว่าตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่เรียนคาบสุดท้าย ก็กลับมาที่ห้องครับกลับมาถึงเนี่ยก็ช่วงเวลาประมาณ 6 โมงกว่าๆจะตัดสินใจอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวไปเตะบอลกับบอยแต่คิดไปคิดมาครับว่าไม่อยากจะไปละเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีเรียนอีกก็เลยรีบอาบน้ำเข้านอนตอนนั้นเนี่ยเขานอนไวมากเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเรียนแต่เช้าในระหว่างที่นอนไปอยู่นี้ครับ เขาก็รู้สึกว่าขยับตัวไม่ได้อีกแล้วครับแต่คราวนี้เนี่ยพูดได้หายใจได้ปกติลืมตาตื่นขึ้นมาครับขยับหัวมองไปทางซ้ายก็ขยับไม่ได้ขยับหัวไปทางขวาก็ขยับไม่ได้ ทำได้เพียงแต่ลืมตาแล้วก็กวาดสายตาไปมา จนกระทั่งเขากวาดสายตาไปเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งครับเป็นผู้หญิงคนเดิมเลยกับเมื่อปีที่แล้วที่ว่ามานั่งบีบคอเขาอยู่ผู้หญิงคนนี้อยู่ตรงมุมห้องครับแต่คราวนี้เธอมาแปลกเธอนั่งอยู่ตรงมุมห้องด้วยท่าเทพธิดา แล้วก็มองเขาอยู่ เขาพยายามมองหน้าเธอแต่ว่าคราวนี้ก็ไม่เห็นหน้าเหมือนเดิมผู้หญิงคนนี้มาในสภาพเดิมคือผมยาวปิดหน้ารอบนี้ใส่ชุดเดรสสีดำผิวเนี่ยสีขาวซีดเขารู้สึกว่าวันนี้ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยมาดีครับมาครั้งนี้ไม่ได้ทำให้เขากลัวอะไรเลยผู้หญิงคนนี้ก็นั่งอยู่เฉยๆอย่างนั้นนะครับนั่งอยู่ไม่ยอมไปไหนเขาเนี่ยไม่รู้เหมือนกันครับรอบนี้เธอต้องการอะไร ด้วยความที่หงุดหงิดครับบวกกับง่วงนอนด้วยเขาก็พูดในใจครับว่า โดนอำอีกแล้วเหรอวะ หลังจากนั้นเขาก็หลับตาไปเลยครับร่างกายเนี่ยขยับไม่ได้แต่ก็ไม่ได้แช่งหรือพูดสบถอะไรออกมาแล้วผ่านไปประมาณ10นาทีครับคราวนี้เขาก็ลืมตาขึ้นมา ร่างกายสามารถขยับได้ขยับเนื้อขยับตัวได้ตามปกติครับดูเวลาตอนนี้โหเกือบจะ6 โมงละก็เลยรีบอาบน้ำไปเรียนครับ หลังจากนั้นมาพอเรียนจบก็ย้ายกลับมาบ้านก็ไม่ได้พบเจอเรื่องราวหลอนๆอะไรแบบนี้อีกเลยเรื่องนี้เนี่ยเกิดมานานแล้วตั้งแต่ปี 2560 อยากจะมาแชร์อยากจะมาเล่าให้กับผู้ฟังทางบ้านท่านอื่นๆเนี่ยได้รับฟังกันครับว่าสิ่งที่เขาเจอนั้น น่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางจริงๆนั่นแหละครับเพราะว่าเขาไม่เคยไปทำอะไรแปลกๆไม่เคยไปทักไม่เคยพูดท้าทายผีอะไรเลยนี่ก็เป็นเรื่องราวความสยองขวัญของคุณเอกนี่แหละครับที่ไปพบเจอมาตอนที่ไปเรียนหนังสือที่มหาลัยแห่งนั้นผมเชื่อว่าเด็กๆหลายท่านเนี่ยที่เรียนอยู่ยังมีเรื่องราวหลอนอีกเยอะเลยครับเอาเป็นว่าถ้าใครมีเรื่องราวหลอนๆเนี่ยก็สามารถส่งเรื่องราวหลอนคุณมาได้ที่ Facebook Fanpage nuenglc ไม่เพียงแต่เรื่องราวหลอนๆเกี่ยวกับหอพักหรือมหาลัยนะครับประสบการณ์หลอนอื่นๆที่ทุกคนเจอในชีวิตนี้อยากจะมาแชร์อยากจะมาถ่ายทอดให้ผู้ฟังทางบ้านท่านอื่นได้รับชมกันส่งมาเลยครับผมรออ่านเรื่องราวของทุกคนอยู่สำหรับในค่ำคืนนี้ถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญ เราคือพวกเดียวกันครับก่อนจากกันไปในวันนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะครับตอนนี้เรามีคอลเลคชันใหม่หลอนตามสั่งคอลเลคชัน1นั่นเองผลิตเพียง999ตัวเท่านั้นครับสามารถสั่งซื้อหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับสำหรับในค่ำคืนนี้ ใครที่กำลังรับฟังอยู่ที่หอ ขอให้นอนหลับฝันดีนะครับ ฝันดีไม่เจอผีสวัสดีครับ
Tilly, tilly, ball, close your eyes now. Someone's walking outside and knocks on the door.